ครับตานี้ speedrun นะครับตานี้
โอ้ยากครับ มื
นะครับ speedrun ครับ speedrun
อบิด ยังต่อตกอยู่เลย มือวิเจอร์ยังตกเองเลยครับ อย่าตกนะจ๊ะผมขอ คลิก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 
น้องเป็นสาวซาดิสน้องเป็นฮิปปี้ปากน้องเป็นปาน
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะตก no
น้องเป็นสาวซาหิตน้องนตะน้อยต่อยปากน้องก็เลยคัน
มือผม ไม่มีแรง มือผมไม่มีแรง
<laughs>
ว่าผมหัวเราะมือผมไม่หมดเลย
นะครับเมื่อเขาจะไม่มีแรงเมื่อเขาได้ยินอะไรเกี่ยวกับพิซซี่
โอ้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 
เดี๋ยวนัดเกินไป
นะครับไปครับบุกเลยบุกเลยครับ
เลยเหรอคุณก็ห้าวเกินดูนะคุณก็
มันขุดไอ้อุด
อย่า
ห้าวเกิน
มันอุดด้วย
เกิน
Ender ครับอุดด้วยอ้อยบุกด้วยบล็อก
ผมไม่
Ender
<laughs> obsidian เองจะพูด obsidian เหรอเมื่อกี้
เอ้า
ที่ obsidian ได้ไงอะยังไม่ทันมากลางเลยไม่เอาอุด obsidian แล้ว
เองบอกออฟเองบอกออฟออฟไงเมื่อกี้
เอาเรียน อะไรมันมาเฮ้ยมันตกมันตกมันตกเมื่อกี้ตก
สวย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 
Occupation
ระวังหลังนะครับระวังหลังคุณน่าจะระวังหลัง
นะ
เฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่คุณนะ
ซิกมาออน
นัดต่อสะพานเหรอครับสุดยอด ผมไม่เคยพบไม่เคยเจอเอ้า
เอาไม่ใช่ครับไม่รู้ใครเนี่ย
เลยครับผมนั่นไม่ใช่ผมครับ
What the fuck ใครเอา emerald ไปแล้วเฮ้ยอย่าเอา emerald ไปแจก ใครเก็บ emerald ไปแล้ว
QK
เพื่อนเราไหมครับผมไม่แน่ใจนะ ผมมาอยู่ที่ฐานผมมาอยู่เฮ้ยมันในนี้แล้วเพื่อนตกแล้ว
ดูพิซซี่
นัดดูครับ
เพื่อนระเบิด
นัดดูมันครับ
ผมกูเตียงผมกูเตียงผมกูเตียงผม
ไอ้ ดีมาก
เอาสวย
กูเตียงแล้วผมกูเตียงแล้ว
ทำได้ดีมาก
ผมกูเตียงแล้ว
ไปโถมเลยถ้างั้นไม่ต้องฟาร์มอะไรแล้วครับโถมเลย
มันระเบิดแล้วมัน ไปเลยครับไปเลยครับ เกมไวเกมไว
ที่ต่อโคตรสูงเลย
ไป
มันมีระเบิดเพื่อนมันฟาร์มอยู่ตั้งนานว่าทำไม
โถมเลยโถมเลยโถมเลยไปเลย
หย่อนระเบิดลง
โคตรสู งต่อนะต่อโคตรสูงเลย
We can win this ต่อทางทำทางขึ้นหน่อยทำทางขึ้นหน่อย
แล้วไปแล้ว
speed บุยโชเลยครับ อีโอเคไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ายังไงซะ what
บุกเลยครับบุกเลย
มันเตือนแล้วครับ แตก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 หนึ่งแตกหนึ่ง
โอเค เอาต่อเลยครับต่อเลยครับ
ปิดชัยไอปิดชัยไอปิดชัยมันเล่นผมแล้ว ปิดชัยจะเล่นคุณแล้วนะ
ถึงนาทีปิดใจ ลุงชัยจะเล่นคุณ
ไอ้เหี้ยปิดไอ้เหี้ยปิดควายไม่อะไร
<laughs> โอ้โอ้โอ้ Not need to say that
ปิดควาย
it not a good word เพื่อน
ปิดอะไรปิดอะไรไม่ใช่
เฮ้ยเหลือสองคนครับสองคนเท่านั้นเอาเหอะ
คุณแน่ใจเหรออ๋อเฮ้ย
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ผมขอศึกนี้ไอ้ชิบมาช่วยผมหน่อยไอ้ตายโดนดับเด็กๆจัดการนะครับจัดการนะครับ
คนสุดท้ายครับคนสุดท้ายคนสุดท้ายเท่านั้นคนสุดท้ายเท่านั้นเราจะชนะเลยครับ การ speedrun เราจะสำเร็จครับ
ไอ้ตาย เดี๋ยวไอ้ไป
เลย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 
ผมตุยหลังมันผมตุยหลังมันผมตุยหลังมัน
เอาเลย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 ไหวไหม
ซิมลองฆ่าตัวตายโชว์เลย
มันตายมันตายมันตาย มันตาย
ทำไมเกมมันจบไวจังพูดเล่นเลย
ไม่ตาย
เหลือคนเดียวเองไปเลยไปเลยไปเลย
เออ
โถมครับเราลุมครับ
เอาเมื่อกี้ไม่ เอา
เราลุม
ไม่ผมลืมไปผมลืม
come on นิดเดียวเองครับนิดเดียวเอง
เอาเชื่อ เอาผมลืมไปเหี้ยผมลืมว่าผมไม่สีผมลืมว่าสีแดงเมื่อกี้ผมไปตีไฟเลย
อ๋อ
มันมี fireball นะครับ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
<laughs> โอ้
ไอ้เหี้ยมันไปยังไงวะไม่มีบล็อกมีบล็อกไหมครับ
น่าจะสินต่าง ทำให้เรา
ไม่มี
สมองกลับหันกับหลังหัน
ระวังครับระวัง fireball ครับ
<laughs> สมองถอยหลังลงคลองนะครับ
ว้าว ไม่ทัน
ใครมีบล็อกไหมครับมีบล็อกเนี่ยมีบล็อกไหมครับ
ผมพาบล็อกมาแล้วผมพาบล็อกมาแล้วรอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งบุกครับอย่าเพิ่งบุก อย่าเพิ่งบุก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  ผมโอ๊ย
ระวังไหมครับมันมีไฟ
what
เบาเยอะ
พี่เฮ้ยผมไม่เห็นพี่เกมไม่ได้ถือ fireball นี่เมื่อกี้
แล้วผมกำลังพา fireball อยู่ดีๆแล้วคุณมาปัดหน้าผม
ไอไปเยอะครับ
เอ้ยอ่ะ เอา แล้วผมวิ่งผ่านคุณไปแล้วผมจะต่อบล็อกผมไม่นึกว่าคุณมี fireball เอา
ที่ไอ้มี fireball ไอ้กำลังยิงพอดีแล้วก็โดนแล้วไอ้ก็มาตัดหน้าผมแล้วก็ตายกันทั้งสองคน
แล้ว เองไม่บอกว่าเองจะปา fireball เหรอเพื่อน
มีแล้ว
ไอ้ไม่รู้ว่าคุณมาโอเคคุณโตเรื่องเขาต่อบล็อกเลยครับ
เฮ้ยเขาต่อบล็อกเป็นไปไม่ได้โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใครอ่ะ
ไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้เหี้ยโอ้โนไอ้
มาแล้ว
เละ
บล็อก
ไม่ถึงฝั่งฝันไม่ถึงฝั่งฝัน
คัด บล็อกคัดบล็อกคัดบล็อกคัด เดี๋ยวดูนะ
ไม่ถึงฝั่งฝัน
ถึงเวลาต้องใช้ serious mode นะ
ถึงเวลาใช้นุฟอัดตูดเขาแล้วครับ โอเคครับโอเคครับ
โดนคิสซี่โบทของผมแน่
เฮ้ย ระวังระวังครับพี่แกเมาส์ดีมากพี่แกเมาส์ดีมากต้องรุมต้องรุม
เมาส์ดีขนาดไหนจะต้องโดน ผมจะใช้พลังของคุณปอนคิสซี่โหมดนะ
พี่แก combo ผมแบบเละเลยอะ เมื่อกี้
มาพี่แกอยู่ไหนพี่แกต้องโดนอาวุธลับของผมนะ
ซิ มต้องไปกับนัทครับเขาไม่ไหวแน่นอนคนเดียว
แม้แต่โปยัง
ครับ ใครมี
ไปแล้ว
คนนั้นเอาบล็อกมาด้วยผมไม่ได้เอามาผมรีบเกินเมื่อกี้
รวมพลครับ พี่แกโหดครับแต่พี่
เอออย่าใครเพื่อนอย่าลงไปเพื่อนอย่าลงไป
นัดครับนัดเขาลงไปแล้ว
ใช่เหรอ อันนี่
เยี่ยมโอเค
สวย
โอเคชนะ
นี่ไงความสามัคคี โหดนัก
งาม
ไอ้เหี้ยเทค
หรอโหดนักหรอ
ผมยังไม่ทันสู้เลยเทคนิคนี้ใช้ได้ผลเทคนิคนี้บ้านใส่ทองเทคนิคบ้านใส่ทอง
อืม
เรื่องกี่ว่าใส่
เทคนิคบ้านใส่ทองใช้ได้ผลเสมอ
ต้องฟาร์มระเบิดอะคือมันต้องฟาร์มระเบิดก่อน
เมื่อกี้ผมหมายว่าวางบ้านใส่ทองดักเขาทำให้เขาติดนะทำให้เขาติดแล้วเพื่อน
อ๋อ
วันนี้ชนะ
ก็เข้าไปตีเขาเพื่อนก็ไปตีเขาระหว่างที่ว่า
สองตาติดนะ
ครับผม
เขาติดนะก็เลยฆ่า ให้คุณสิบต่อแล้วเขาโหดกับผมไหม
ไม่ ไอ้บอลไอ้บอโต
ต่อเลยครับ
ซิมถือว่าเป็นการฝึกนะครับฝึกไว้ดีกว่าไม่ได้ฝึก <laughs>
ไม่มีบล็อก
โอ้ no เอาบล็อกผมก็ได้ครับ
ไม่โต ช้าดีกว่าคุณไปเลยผมช้าอย่าได้ ไม่ฝึก เอาเลยครับเอาเลย
คุณซิมล่างม่านไตทองนะ
นี่ ขนาด speed bridge นะครับยังมีโอกาสแพ้เลย
โอชิดอะ
ชิปครับชิป
มันชิดเล่นเอาไม่ได้
ไอ้เหี้ยชิปเล่นเหมือนกันไอ้เหี้ยโดนชิปเล่น
เอา ผมก็ถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วถึงเวลาที่ผมต้องเรียก
โซชิปเนี่ยครับโซเนี่ยครับที่มาเพราะว่าโซเมนี่ชิปนะ
ครับชิปหายครับ
ผมตอบแบบปกติดีกว่า
ไม่ใช่ชิปธรรมดาครับชิปหาย
ไอ้เหี้ยชิปหาย
อ๋อปิงไม่ครับ
สวยแล้วครับ
ไปเลยครับไปเลยครับ
ผมโดนปิงเล่น
หายอะ
ซิมไปเลยไปเลยครับซิมสู้ๆครับสู้ๆสู้ๆจะถึงแล้วครับซิมหนึ่งบล็อกเท่านั้นหนึ่งบล็อกเท่านั้น
ผม
yes
ไอ้เหี้ย
ซิมเขาต่อเสร็จเขาต่อถึง
คุณเต็มไล
เขาต่อถึงด้วยโอ้ my god สุดยอด
เฮ้ยเดี๋ยวน้ำเงินมาน้ำเงินมาคุณต้อง
ผมก็แล้ว คุณช่วยด้วยผมกำลังเป็นโรคหัวใจอะ
เลยครับหลังคุณระวังระวังหลังระวังหลังเพื่อนระวังหลัง
ติดต่อ 122 ไปนัดหน่อยครับ
โดดตุยตูดเลย
คุณทำเหี้ยอะไรเพื่อน
112
เอาเหี้ยเอาเหี้ย ผมจะกระโดดไปไม่รู้เคยวางบล็อกเมื่อกี้
Double kill โอ้ my god
โอ้โนไอ้เหี้ย
เอาไปเบาเอาคนนั้น
ไฟบอลเยอะเกินมันมีไฟบอล 3 ลูกเลยนะ
เมื่อกี้ไม่รู้ใครวางบล็อกผมสะดุดผมล้มไปเลย
ผมเก็บตรงนี้ก่อน
โอ้ไม่นี่ชิป ตึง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 
ลุงอย่าลืมครับลุงปิดใจอย่าเล่นงานแล้วลุงปิดใจอย่าเล่นงานแล้วอย่าลืมครับ
เฮ้ยพี่แกอุดชั้นเดียวอุดชั้นเดียวเอง
ไงครับ
ชั้นเดียวเท่านั้นครับ
โอ้ใครเอ้ามันปาไม่โดนมันปาไม่โดนเอ้าใครบุกไปเลยอ่ะใครบุก
ท่านใครไปอยู่กลางนะครับนั่นใครไปอยู่ฐานศัตรูวะ
ใครไปอยู่วะ
ผมไม่มีของแต่ว่าผมไปรอเฉยพี่แกอุด
ผมมีที่ขุดไหม
อุด end stone สอง
เอาเลือด
สามชั้นนะมั้ง
เอาเหี้ยผมโดนตีอีกแล้ว
สามชั้นนะครับผมว่าคุณเจาะไม่เข้านะเก็บผมว่าฟาร์มก่อนดีกว่า
ไอ้ที่ผมไม่เจาะนะครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
ที่ตก
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
ผมแค่ไปเสียเวลาให้พวกคุณฟาร์มเลยครับเดี๋ยวผมไปเสียเวลาให้อะ
พี่เกไม่มา
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
ฟาร์มแล้วคุณบอล
เลือกคนหนึ่งคนหนึ่งเลือดน้อยมากครับคนหนึ่งเลือดน้อยมาก
พี่เกม
วิ่งไปกลางแล้วมันวิ่งไปกลางแล้ว
ยังไม่มากลางเลยครับพี่เกม
โอ้โน
มันวิ่ง
ไม่มีของเอามา
ไอ้ที่
ไป
ตอน
กลางแล้วเหรอ
ตรงเพชรครับไปตรงเพชรไปตรงเพชรไปตรงเพชรมันมาแล้วครับ
นี้มัน อันตรายนะครับ
เลือดน้อยมากเลือดน้อยมาก
เดี๋ยวพี่ปิดชัยเล่นนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
พี่ระวังพี่ปิดชัยนะครับ
เออเดี๋ยวเสียงหายเสียงอยู่ดีๆหาย
เมื่อกี้เรามี
นี่มันน้อยกว่า10 นาทีแล้วครับ เอาไงดี
ศัตรูแล้วไอ้เหี้ยโดนพี่เดี๋ยวโดนพี่ปิดชัยแดกอะ
ออกก่อนออกก่อนออกก่อนต้องออกมีก่อนไหมครับ เดี๋ยวโดนเล่นนะ
ได้ครับไอ้เหี้ยศัต
หลัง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 
รูมาศัตรูมา
ไหวไหมไหวไหม
ตายมันตายผมก็ตายเงี้ย
เดี๋ยวผมเปลี่ยนมีดแป๊บนึงนะครับ
เอ้า
ได้ได้ได้
โอเคโอเคโอเค
โอ้ my god
นี่คือความน่ารำคาญของรวมความน่ารำคาญของพี่ปิดชัย <laughs>
<laughs> ผมไม่โอ้ย ทำไมพี่ต้องทำแบบนี้ทำไมพี่ต้องทำแบบนี้กับผม ซีมีอยู่ไหม
อยู่ครับ
เดี๋ยวรอให้นัดส่งลิงก์มาก่อน
ผมโถมรัวๆเลยไม่อยากให้เขามาเลยไม่อยากให้มันมาเลย ผมรัวๆไม่อยากให้มันมากลาง เพื่อน เพื่อน เพื่อน
จะตายแล้วจะตายแล้วคนหนึ่งจะตายคนหนึ่งจะตายคนหนึ่งจะตายโอ้โน
ไอ้เหี้ย เออ
แต่เราต้านให้มันใหญ่ให้มันมากลางได้ครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ครับเดี๋ยว
ต้านใหญ่มันมากลาง
ตอนนี้ผมจะซื้อไฟบอลไป
เดี๋ยว ผมขอเข้ามิดเดี๋ยวผมขอเข้ามิดก่อนแป๊บนะ
นัดก็ส่งมาแล้วเหรอครับ
ส่งมาแล้วส่งมาแล้วส่งมาแล้ว โอเค มาแล้วครับ
ป้องกันปิดชัยอะ
แต่คุณเข้าเกมยังครับคุณเข้าเกมยังเอ้ยมันไปเอา diamond ครับมันไปเอา diamond ด่วนเลยด่วนเลยจัดการมันด่วนเลย
โอ้ยผมรำคาญ ผมโคตรรำคาญ ผมโคตรรำคาญ
มีขอตู ตอนนี้ไอเจ็บเยี่ยวแต่ไอจะใช้ full power of the sing ไง
ผมก็เหมือนกัน
อะไรเราอะไรเราอะไรเรา
ตอนนี้คุณพลเข้ามายังครับ
ผมพี่เผลอ
อะไรโอ้ไม่ไหว
ได้ยินเสียงไอไหมครับ
ได้ยินครับได้ยิน
ได้ยินครับได้ยินได้ยินได้ยิน
มันเอามันยิงมันจะเอานุครับมันจะเอา diamond คุณจัดการสกัดไว้ก่อนเลยครับ
ผม
ไม่ให้มันเอาเด็ดขาดเลย เข้ามาอีกแล้ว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 
ชอบวิ่ง ชอบวิ่งไปมาชอบวิ่งไปมาไหนเรา
โอ้ยยอมตาย
โดนตุยตูดไอ้
ยอมตาย
มันกับตัวใดมันกับตายแล้วครับผมเดินตุยตูดไอ้
มันเล็งลำบากเล็งลำบากมากโอ้ my god
โดนเกไม่ชอบเลยไอ้โดนเก
ผมไม่ค่อยถนัดแต่
เฮ้ยมันเอา diamond แล้วมันเอา diamond แล้วเมื่อกี้คุณต้องไปจัดการแล้ว
จะตายแล้วครับมันจะตายแล้วครับ
อย่าให้พี่เกี่ยวกับฐานได้อย่าให้พี่เกี่ยวกับฐานได้ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลย
ขอให้พรลงแล้วพรก็โดนตุ๋ย
ไอ้นัท
เดี๋ยวคุณต้องไปยอมรับคุณพรอีกไหมเดี๋ยวคุณพรเขาเข้าเดี๋ยวคุณต้องไปยืนยันคุณพร
ก็ผมเข้าอยู่เนี่ย
คุณพรยังไม่เข้าหรอครับคุณพรก็เข้าแล้วนี่ครับ
ผมอยู่ ได้ยินเสียงผมไหม
คุณต้องไปยืนยันเขาก่อนครับ
เอ้าไม่ได้ยินเสียงผมเหรอ
มันระเบิดอีกแล้ว
อ๋อผมลืมเปิดไมค์เอา
เดี๋ยวคุณพรลืมเปิด
นั่งพู ดคนเดียวตั้งนาน
นี่มันนี่
โอ้
เฮ้ยเอาเอ้ยผมตก
ไอตกอย่างน่าสงสาร
ระวังครับฝั่งนู้นเกณฑ์โมเมนตัมมันเอาเพชรไปเยอะเลยเมื่อกี้
โอ้
ใครก็ได้ครับช่วยฟาร์มที่
ครับ
มันทำหายใจของพรละลายใจของพรละลาย
คุณพรได้คุณพรได้ diamond ยังครับได้ diamond
ไม่ได้ตะก้อนเลยครับน้ำเงินมันเอาไปหมดเลย
คุณกันไว้แล้วกันนะเดี๋ยวผมต่อไปเอา
ตกไอ้ตก กันไม่อยู่ครับ
ต่อไปฝั่งนี้ก็กัน
ทำหายใจ
มันมามันต่อมันจะเอา diamond เหมือนกัน
มันทำให้ใจของพรละลายใจของพรละลาย
เออ
จริงเอาไปก่อนเลยผมจริงเอาไปก่อนเลยมันไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยจริงเอาไปก่อนแล้วกลับก่อน
<laughs>
วันหนึ่งนัดเดินเข้าป่านัดเจอเรือนตัวใหญ่
เอา
เดือน
ถามว่า
กลับเด้กลับเด้ได้มันจะกลับได้แล้วมันจะกลับไอ้
มันตัวใหญ่แต่ใครเท่าขี้ไก่
เดือนเดือน
โอ้
หมายถึงคุณนั่นเองเหรอครับหมายถึงคุณนั่นเองเหรอครับ
เมื่อเรือนในลาก็เดินลงมา
What the fuck
ลงไปไอ้ที่ศัตรูมาแป๊บนึงค่อยร้องเพลงก่อน
เพลงเนี่ย
แต่ diamond ไอ้เหี้ยผมไม่มีผมจะอัพดาบให้หน่อย
โอ้
จะอัพดาบให้หน่อยไม่มี
มือผมอ่อน
เดี๋ยวผม
diamond
แรงครับ
ร้องเพลงใหม่ตึง
มือผมอ่อนแรงหมดแล้วเมื่อกี้
ตึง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 
โดนเพลงนัดเข้าไปเฮ้ยมันไปเอา
ตึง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 
ของมันไปเอาของ
ตึงตึง
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหน
เดี๋ยวเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอ้ย
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
วันหนึ่งเดินลงป่า
เอ้ย
เฮ้ย
เอาให้ตายเอาให้ตายเลือดเหลือ
ได้ไหม
วัน
น้อยมากเลือด
เอ้ย
หนึ่งนัดเดินลงป่า
เหลือน้อยมาก เอาเลยมันหนีไปแล้ว
มันหนีแล้ว
นัด
no
มันหนีแล้ว
เจอเรือนตัวใหญ่ไอ้ที่เรื่องนึงค่อยร้องเพลงก่อนตอนนี้ไอ้เขากำลังตึงกันอยู่
What is happening
ผมไปแล้วไอ้มันมาหลายตัวเกินเนี่ย
เอาเร็วเอาเลยเอาเลย
มาหลายตัวมากมาหลายตัวมาก
มาเลยรุมเลยรุมเลยรุมเลยเรามีสามเรามีสามเหมือนกัน
เอาเลย
มันกระตายแล้วมันกระตาย
เฮ้ยผมซ้อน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 
เผยโยนดาบ
เอาเลยครับเฮ้ย
ไม่ตายไม่ตาย no
โอ้ยเอาไหมเอาไหม
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไม่เอาไหมได้ไหมได้ไหม
ไม่ตายมันไม่ตายโอ้
อย่า
my god แล้วทำไมผมขุดช้างวะ
ผมขอระเบิด
โอ้ mining fatigue โดนผมโดนขุดช้าระวังครับระวัง
โอเคผมระเบิดสะพานแล้วเมื่อกี้
ผมไม่อยากว่านะ
ผมระเบิดสะพานไปเดี๋ยวมันต่อไปอีกไหม
ซื้อไฟบอลครับซื้อไฟบอลเล่นพี่แกเลยนั่นพี่แกเลย
ตื้อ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 
มันมีเฮ้ยคุณพลมันมีอีกทางนึงที่ไปบ้านมันได้ไปคือไปทางไอ้นู่นครับไปทางไอ้
ตื้อตื้อตื้อ
ตามเพชรตามเพชรตามเพชร
ทางไปเอาเพชรอ่ะ
ใช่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  นัดอ้อมไหมนัดอ้อมน้องนัดอ้อมไหมอ้อมไหมอ้อมไหม
ระเบิดระเบิด มันจะเอาเพชรอีกทีนึงแล้วมันจะเอาเพชรอีกทีนึงแล้ว แต่ผมไปเอาเพชรชิงล่างมัน
ไปตามเพชร
ตีตูดไอ้ยักษ์คาถาตีตูด
เพชรด้านขวาเพชรด้านขวานัดเพชรด้านขวา เห็นไหม
ไปเลยครับผมกำลังเกย์อยู่วะ
โอเค เอ็งช่วยดูด้านหน้าไปก่อนก็ได้
หลอกเซ็กโหด
ตามหลังมาไหมเออมันตามหลังมาช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยมันตามหลังมา
ยี่หลอกเซ็กโหด
ผมไม่ได้อยู่ใกล้คุณ <laughs> โอ้โน
เนี่ย
เออเฮ้ยมันไปบ้านมันบุกบ้านมันบุกบ้านอยู่หลังคุณเลย
กลับบ้านผมกลับบ้านผมกลับบ้านกลับบ้าน
ไอ้ควายโดนหลอกเซ็กหลอกเซ็กโหดไอ้ยี่โดนเซ็กโหด
หลังคุณเลยหลังคุณเลยหลังคุณ หลังคุณ
โดนเซ็กโหดไอ้ยี่
เลย
เลย หลังคุณเลยแตกแตกสวยสวยสวย
พี่ผมตาย ไปโอเคเอาเลย
มันตายครับมันตายมันตาย อ๋อ my god แถบไหมเอาแถบไหม
ไอ้เหี้ยควายไม่ตาย
ทำไมการป้องกันเรามันแข็งแกร่งขนาดนี้ครับ
นัดถามบอก
ไปเลยครับไปเลย
ทำไมการป้องกันเรามันแข็งแกร่งขนาดนี้ครับ ก็แย่นะครับเดี๋ยว
โอเคครับผม
เมื่อกี้
เมื่อกี้ผมไปกวนส้นตีนมานะกวนส้นตีนได้หลายนาทีอะ
ผมขอ อุดก่อนขออุดก่อน อันนี้นาลีนดีครับเริ่มดี
มันทำให้พร เดี๋ยวมาครับผมจะ
ที่มันตายผมตายอีกแล้วเยอะมันอัปเดตมัน
ร้องเพลงต่อแล้วนะครับ
ฮะ
อัปเกรดไอ้นู้นต่อไอ้ยาวๆเลยครับมันอัปเกรดแบบดาบไอ้พวกนี้
เดี๋ยวผมอัพเตียงก่อนผมอัพเตียง อ๋อ
ครับ
god
เลย
พี่แกได้เพชรพี่แกได้เพชรเยอะมากเมื่อกี้
ดาบมันแรงเลย เฮ้ยไม่รู้มันได้โคตรเร็วเลยเมื่อกี้
พี่แกต่อไปเอาเพชรครับพี่แกต่อไปเอาเพชรได้ตั้งแต่แรกเลยเราไปเอาช้ากว่าพี่แกเยอะ
มาสิครับเหมือนลอยเวน
เราอีกแล้วครับมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วพี่แก
ก็มาสิครับ
เอาไว้ได้
ได้เยอะแล้วได้เยอะแล้ว
เอาไว้ได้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 
มาสิครับไอ้
เราต้องมาช่วยทรัพยากรมากแล้วครับทรัพยากรตอนนี้เราน้อยมากแล้วทรัพยากรเราไม่ค่อย
มาสิครับไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันตกโอเคผมตีมันตกครับ
ครับเฮ้ยคุณหลังคุณหลังคุณ
เฮ้ยหลัง
เพื่อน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 
คาถาที่หลอก ตีโง่ๆได้เฉยจะเล่นโง่ๆหน่อย
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
ไม่ได้เอาหลังอีกแล้ว
ไม่ตาย
โอ้ผมไม่ได้เลย
นี่ไงตายตายตายสวยไปเร็วกลับ ผมได้สามผมได้ชุดเพชรแล้วผมได้ชุดเพชรแล้วนัดเอาไหมนัดเอาไหมด้วยผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณเอาเลยครับ
โอเค ผมกลับก่อนนะผมกลับก่อนนะ
ผมจะเล่นแป๊บนึงนะเล่นกลัวนะ
ผมเอาไปอัปเกรดไอ้นู่นก่อนเอาไปเอาเพชรอัปเกรดไอ้ ดาบ เพื่อเกาะดิเฮ้ยอัปเกรด
เดี๋ยว มาที่ผมครับมาที่ผมเดี๋ยวผมมีเพชรเพิ่ม
มันมาเอาเพชรอีกแล้วมันเอาเพชรอีกแล้วกูต้องไปตัดหน้ามันอีกแล้ว
เอาแล้ว ไม่ดีครับ
ควาย
พี่แกได้เพชรครับ
กูได้ตก
นี่โอ้โห
เป็นสิ่งที่ไม่ดี
ดาบพี่แกไม่ได้
นี่คาถานี้ได้ผลนี่คาถาเราให้ศัตรูตาย
ไหนวะ ไหนครับเดี๋ยวมันต้องเจอขวานพิฆาตผมครับ โอ้มันชุดเพชรเลยนะ โอ้ผมก็ชุดเพชรกลัวอะไร ดูดันไม่เกรงใจใครครับ เฮ้ยมันกลับฐานแล้ว เฮ้ยมันบุกมันบุกมันบุก นัดผมมาช่วยแล้วนัดผมมาช่วยแล้ว สวย เมียพันทองไหมเฮ้ยมันมา นัดโดนสอน
ผมไปจะเล่น
เออสวย
สวย
ถอยก่อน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 เลือดผมน้อยมากเลือดผมน้อยมาก
เปลี่ยน
ไป
เออนัดพอมีพันทองไหมซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อย
ไม่มีครับ
ผมโดนรอยผมโดนนั้นไหมไม่โดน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 นะไม่โดนนะ
แกมาไม่ได้หยุดเลยพี่แกมาเอาเพชรไม่ได้หยุดเลยครับเนี่ย
ผมไม่มีทองซื้อมันทองเลยไอ้ยา
ผมกำลัง
โอเคมีแล้วมีแล้วมีแล้วไม่เป็นไร พี่แกเอาเพชรไม่ได้อยู่เลยไอ้ยา
เฮ้ย มันมาขนเพชรเป็นบ้านเล่นเลยเดี๋ยวมันต้องจัดการนะ
นักขุดเพชรเหรอเอ็งคิดว่าเอ็งเป็นนักขุดเพชรเหรอเพื่อน
ระเบิดสะพาน
งั้นมันไปเอา
ไม่เล่า
ขยันขยันขุดเพชรจริงๆ Diamond King อ่ะ Diamond King
ไอตัวเดียวโดนลุมสามฆ่าได้หนึ่งถือว่าโหดแล้ว
สวยงาม ถือว่าโหดจริงๆครับ
<laughs> ลุมสาม
เฮ้ยมันไปเอาเพชรมันไปเอามาแล้วอุ๊ย
ไอ้ยี่ลุมสามฆ่าได้หนึ่ง
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
ผมได้มา4ก้อนแล้วงั้นเดี๋ยวผมกลับก่อนดีกว่าผมได้มา4ก้อนนี้
เอ้ย เอ้ยเอ้ย สวยตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งอีกคนไปไหนแล้วอีกคนไปไหนแล้ว
เฮ้ยนี่อยู่ข้างหลัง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 
เฮ้ยมันไปเตียงไหมไม่ไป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 
จอเดน
เอ้ยสวยสวยสวย
ไปไม่ไป
โอ้ย
โดนคาถาอ้ายตอนนี้อ้ายเริ่มจากหัวร้อนแล้ว
เฮ้ยมันเปลเพชรเปลเพชรมาเปลเพชรเดี๋ยวเปลเพชรเดี๋ยวขยันจริงขยันจริงนี่
นี่ผม
ขยันจริงสวัสดีพี่
แฮงกี้แล้วตอนนี้ผมแฮงกี้แล้ว
อุตส่าห์ผม
ขยันขยันนะ
เลย
ฆ่าพี่แกได้ฆ่าพี่แกได้ตัวพี่แกได้ ขยันนะขยันสวยสวยล้ม
แต่ผมมีเพชร4 ก้อนครับผมมีเพชร4ก้อนเดี๋ยว
คุณเอาไปเลยคุณเอาไปเลยเอาไปเอาไป
ก้อน
ตอนนี้ผม
คุณเอาไปก่อนไหมคุณเอาไปก่อนไหม
เริ่มจะหัวร้อนแล้ว
โอ้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ซิมผมนึกว่าซิม นัดบุกเลยเหรอโอ้ no มีของในตัวไหม ให้ผมก่อนก็ได้
โอ้ยตกเอง
คุณมี
ไม่โดนไฟบอดเมื่อกี้ผมหลบไฟบอลด้วยหลบไฟบอลได้แต่ก็พอหลบแล้วก็โดดตกตายเอง
มีเพชร 10ครับมีเพชร 11เอง ซิมจับอะไรซิมจับอะไรไหม ซิมอัพอะไรไหม
น่าจะอัพก่อไหมก่อ
เอาไปเอาไป
เดี๋ยว
ไหมหรือว่า
ได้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 
เตียงจะแตกแล้วนะครับ
เฮ้ยอัพทรัพยากรก่อนอัพทรัพยากรก่อนได้ไหมขอสักสองขั้น
เตียงจะแตกแล้ว
ได้
ผมต้องการไอ้บอลทองมากตอนนี้ไอ้บอลทองค่อนข้างจะขาดเลยครับตอนนี้ขาดทองมาก ผมฮิวเลือดไม่ทันจริงผม
คุณมี diamond เท่าไหร่ครับคุณมี diamond เท่าไหร่ครับ
อีกแปดอีกแปดอีกแปด เฮ้ยมันปลูกฐานสองคนปลูกฐานสองคนผมมองเห็นเมื่อกี้เฮ้ยถอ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 ย มันขุดแล้วมันขุดแล้ว
เฮ้ยสองคนมันขุดแล้วมันขุดแล้วเพื่อนเอา
เพื่อนทำอะไรเพื่อนทำอะไรโอ้
เดี๋ยว
แย่แล้วแย่แล้ว
no
เตียงก็จะแตกแล้วครับเดี๋ยวเตียงก็จะแตกแล้วเดี๋ยวเตียงมันก็จะแตกแล้วด้วยครับโอ้ตก
เพื่อนตก น่าจะตายครับอย่าตาย
นัดตายแล้วครับ
ผมตายแล้ว
เอ้าคุณนัทตกเหรอคุณนัทตายแล้ว
ต่อหน้าต่อตาผมเลย
ผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
โอเค
ไอ้เจ็บเยี่ยวอยู่
เหลือเราแล้วครับดูโอครับ
อัปเกรดอะไรดี อัปเกรดอะไรดีครับคุณบอล
เดี๋ยวเตียงมันก็จะแตกแล้ว
ผมว่านะ เอาแอปเปิลทองเยอะๆนะครับอัพการผลิตก่อนอัพการผลิตก่อนการผลิตก่อน
โอเคโอเค
ผมว่าแอปเปิลทองน่าช่วยเราได้เยอะครับ ผมจะซื้อดาบไหมคุณมีดาบยัง เอาดาบเพชรไปครับเอาดาบเพชรไปผมโยนนั่นนะ
ดาบแล้วครับ
ไหนวะ
โอเค
โยนโอเคคุณน่าเก็บไปแล้วนะโอเคสวย
ไม่ได้ครับยังไม่ได้ยังไม่ได้
what หายไปไหนแล้วอย่าบอกว่า respawn นะถ้ามัน respawn นี่ผมจะหายนะ
มันไปไหนอะ
เฮ้ยหายตัวเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 เอโย what
ไหนดาบเพชร
หายครับ มันหายครับเมื่อกี้ผมโยนไปแล้วนะ โอ้ my god painful
เอาเตียงแตกแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเพื่อนคุณบอลมันมาแล้ว
สวย
มันตาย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  มันตายมันตายเออ
yes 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 yes
สวยสวยสวย เหลือสองคนครับเหลือสองคน
ไอ้จุดเพชรแตกเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี นัดช่วยดูหน่อยนัดที่ดูด้วยหน่อย จำ
ดูให้หน่อยครับดูให้หน่อย
เมื่อกี้ผมไปเข้า
ช่วยดูที
เยี่ยวเมื่อกี้ผมไปเข้าห้องน้ำ
2-2ครับ 2-2 2-2
ซื้อเพชรก่อน
มัน หนึ่งคนอยู่ฐานหนึ่งคนอยู่ฐานครับแล้วก็อีกหนึ่งคนก็อีกหนึ่งคนอยู่กลางครับหนึ่งคนอยู่กลางหนึ่งคน
โอ้ไอซื้อชุดเพชรแล้วโอเค
เอาเล่นเลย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 
คุณมาเลยครับมากลางเลยครับ
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
มันแอบอยู่ครับเรามันมี fireball ก็ระวังครับมันมี
เลยเหรอครับ
fireball ครับ
มันมี fireball ครับระวังครับระวัง
มันแอบอยู่หลังหินสีขาวมันแอบอยู่หลังหินสีขาวคุณระวังนะ
ไปเลยเดี๋ยว ไปเลยเหรอคุณบอล เอาเลยเหรอ
ระวังระวังคุณพร
บอล เอาเหี้ย
ผมว่าแล้วพี่แกดักไอ้เอ้ย ผมนึกว่าพี่ผมจะโดด
ไปดีกว่า
ผมบอกคุณแล้วครับว่ามันแอบอยู่หลังหินสีขาวนะ
พี่แกมันมี fireball ครับเมื่อกี้
ซิมครับคุณซิมครับมันมาแล้วครับคุณซิมเลิกข้าวของนะ คุณซิมใช้
ไงดีเอาไงดี
serious mode นะ serious mode serious mode serious mode ไอ้ serious
ผมไม่ได้ซื้อดาบผมไม่มีดาบ
กอด ผมคิดว่า พี่
serious mode serious mode โอ้คุณซิมเล่นแล้ว
จะรอดไอ้ไม่น่าจะรอดดาบพี่แกดีกว่า
โอ้ my god น่าเศร้า
เลย
อันนี้
ผมคิดว่าพี่ผมวิ่งเร็วพอไงผมกินยา speed ไปแล้วผมไม่นึกว่าพี่แกจะ fireball ใส่ผมทัน
เบรกไม่ทัน <laughs> พอดีเครื่องหมดแรง
อืม